แกงป่าเนื้อ รสชาติเผ็ดร้อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราใช้อะไรบ้าง อันนี้จะเป็นพริกแกงที่เราตำเองนะคะ ก็มีกะเพรา มีเนื้อค่ะ เนื้อติดมัน แล้วก็หน่อไม้ที่ต้มแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะ หั่นแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เราจะมาเริ่มผัดไอ้เครื่องแกงเขาก่อนค่ะ อันนี้เครื่องแกงของเขา เราจะต้องใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงเขาให้หอม เพราะว่า เครื่องแกงมันเป็นเครื่องแกงสดที่เราตำเองนะคะ มันจะต้อง กระเทียมหอมยังสุกอยู่ เราจะผัดให้เขาสุกนิดนึงค่ะ กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ เวลาช่วงที่เราผัดเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะเอาเนื้อลงไปผัดค่ะ ผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ พยายามที่จะแบบว่าคนเขาอยู่เรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกระทะ ปรากฏเครื่องแกงเนี่ยชอบติดตะหลิวมากเลยนะคะ หลังจากที่เราดูว่าเนื้อเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เป็นน้ำเปล่าเลยนะคะ ไม่มีน้ำซุปนะคะ เติมลงไปเลย แล้วก็คนให้เครื่องแกงเขาแตกๆนิดนึงค่ะ เครื่องแกงที่เราตำจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ บางคนที่เขาตำละเอียดกว่านี้ก็เยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ เราใส่กะปิไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ในเครื่องแกงของเรามีเกลือแล้วนะคะนิดนึง เราใส่กะปิไปประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ หลังจากเติมน้ำตาลทรายแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ ใส่ผงนัวนะคะ เนี่ยค่ะ ผงนัวใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็จะคนคนให้เขาเข้ากันค่ะ เพราะว่ากะปิต้องใช้เวลาละลายนิดนึงค่ะ ต้องให้กะปิเขาละลายในน้ำแกงนิดนึงนะคะ ก็จะต้องทิ้งเวลา หลังจากที่เราเคี่ยวเนื้อจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอามะเขือลงไปค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องใส่ผักแล้วนะคะ ใส่มะเขือลงไปแล้วก็กด กดให้เขาจมน้ำนิดนึง มะเขือเขาจะได้ไม่ดำค่ะ หลังจากใส่มะเขือเสร็จเนี่ย เราจะใส่หน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยต้มสุกอยู่แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดกดลงไป แล้วก็ เราจะเคี่ยวไปจนกระทั่งมะเขือสุกนะคะ เราจะดูมะเขือเป็นหลักค่ะ ไอ้ที่เราโรยลงไปนั่นก็จะเป็น พริกหยวก มันมีอยู่เม็ดหนึ่งอะค่ะ เราก็เลยใส่ไปเลย อ่าแล้วกับกับไอ้กระชายค่ะ กระชายที่เราฝานเป็น เป็นเป็นชิ้นยาวๆอะค่ะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็รอค่ะ รอให้มะเขือสุก อันนี้มะเขือเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิม ปรากฏว่ายังไม่ค่อยได้ที่เท่าไหร่ เราจะเติมไอ้ ไอ้ผงปรุงรสลงไปประมาณ ครึ่งครึ่งช้อนชา ครึ่งครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ ประมาณนั้นใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปละ แล้วก็เติมเกลือไปอีกนิดหน่อยค่ะ แปลว่าได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะคนให้ ส่วนผสมที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงที่เราใส่ไปเมื่อกี้เข้าเข้ากันนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็รอเลยนะคะ พอมะเขือสุกเนี่ย เราก็จะโรย ใบมะกรูดกับกะเพราลงไปค่ะ ช่วงนี้หอมมากเลยค่ะ ฝนตกๆอย่างนี้นะคะ ถ้าได้แกงป่าเนี่ยจมูกโล่งไปเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างสุกก็มาดูหน้าตากันเลยค่ะ มะเขือสีสวย หน้าตาน่ากินไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ